เปิดตัวอย่างอลังการจนเรียกกระแสฮือฮาทั่วทั้งวงการสำหรับบริษัทอจินไตยไทยแลนด์น้องใหม่แต่ใจใหญ่ที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุ่มทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ปักธงลุยธุรกิจเต็มรูปแบบ ทั้งธุรกิจบันเทิง Ajintai Entertainment และศูนย์สุขภาพและความงามแบบครบวงจร อจินไตยเวลเนสคลินิกแอนด์สปา ที่มั่นใจว่าจะเฉิดฉายขึ้นมายืนแถวหน้าของวงการด้วยความสามารถและคุณภาพ พร้อมทุ่มงบก้อนโตประมาณ แปด หลัก จัดงานใหญ่ส่งท้ายปีอจินไตยไทยแลนด์มิดกาล่าสุดอลังการริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่หอประชุมกองทัพเรือ โดยเป็นการ grand opening ธุรกิจภายใต้ร่มของอจินไตยอย่างเป็นทางการ โดยมีคนดังในแวดวงต่างๆ รวมทั้งเซเลบริตี้คนบันเทิงและอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งครับ
งานวันนี้นะคะ เราก็ชื่องาน Ajintai Met Gala นะคะ แล้วก็เรียกว่าเราเนี่ยห่างหายไปจากบันเทิงนานด้วยความที่มีสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็งานนี้เป็นงานแรกของการกลับมาจากการ สาม ปี ซึ่ง Met Gala เราอยากให้ทุกคนที่มาร่วมในงานงานนี้ค่ะ มีความสุขแล้วก็มีความสนุกกับการเดินบนพรมแดง แล้วก็แต่งตัวแบบสุดเหวี่ยงกันไปเลยสำหรับการ Met Gala ในรอบๆนี้ค่ะ
จุดประสงค์ของการจัดงานนี้คืออะไรครับผม
จุดประสงค์ในการจัดงานในรอบๆนี้ก็คือเราอยากจะ represent บริษัทว่าเรากลับมาเหมือนเดิมใน part ของการส่งมอบความสุขทุกๆพื้นที่ในภายใต้ของอาจินไตยกรุ๊ปทั้งหมดนะคะ เราก็จะมีการเปิดตัวหนังซีรีส์นะคะที่จะมีการ on ใน Workpoint ในวันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็เปิดตัวศิลปินในสังกัด แล้วก็มากกว่านั้นก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆ ด้านธุรกิจสุขภาพและความงามหลังจากที่เราได้มีการบ่มเพาะช่วงเวลาโควิด แล้วก็กลับมารอบนี้เรียกว่าเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
จากธุรกิจความงามมาสู่ entertainment เรามองว่ามันตรงนี้มันมีโอกาสยังไงบ้างครับสำหรับเรา
สำหรับลิซ่าลิซ่าว่ามองมองถึงโอกาสทางด้าน ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความงามนะคะ มันจะเป็นการเปิดโอกาสแล้วก็ส่งมอบสำหรับคนที่มีดูแลตัวเองนะคะ ทั้งสุขภาพแล้วก็รูปร่างหน้าตา ซึ่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเองหรือวงการอื่นๆนะคะ เรื่องรูปลักษณ์ภาพลักษณ์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ในการเปิดโอกาสให้กับเราค่ะ และในส่วนของการขาย Entertainment ก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งหลังจากสถานการณ์โควิดค่ะ เราคาดหวังว่าอาจินไตยกรุ๊ปค่ะ เราจะส่งมอบความสุขอย่างที่เราเคยทำมานะคะ ในการในจากการเปิดงานในรอบๆนี้ค่ะ
อย่างงานวันนี้เขาเปิดเขามีงานเนี้ยเขาให้เสียงตอบรับยังไงบ้าง เพราะว่ามีความยิ่งใหญ่ ใหญ่มากนะวิ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
ใหญ่มากนะวิไม่ได้เล็กเลยค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าลิซ่าปลื้มใจมากๆเลยสำหรับการตอบรับของของสื่อเองต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็รวมถึงแขกนะคะ ที่มีการลงทะเบียน register มามากกว่า หนึ่งพัน นะคะ ในทุกๆรอบของการจัดงานเราเนี่ย เราไม่เคยให้ต้องลงทะเบียนเลย แต่ว่ารอบนี้เรียกว่าเป็นการลงทะเบียนที่หนาแน่นมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมสื่อ แล้วก็รวมถึงแขกนะคะ ที่ตั้งใจมางานของลิซ่าเอง แล้วก็ของอาจินไตยกรุ๊ปนะคะ นอกจากความตั้งใจแล้วนะคะ ทุกคนก็แต่งตัวตามธีมได้แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการสมกับ Met Gala สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ในงานมีอะไรบ้างครับ
ในงานนะคะก็จะพบการเปิดตัวของบริษัทแบบอลังการ แล้วก็มีการโชว์ของศิลปินในสังกัดค่ะ แล้วก็มีการเปิดตัวพันธมิตรของบริษัททั้งหมด แล้วก็รวมถึงธุรกิจทั้งหมดของบริษัทนะคะ แล้วก็ในงานเองค่ะของแขกผู้ที่เข้ามาร่วมในงานค่ะ เราจะมีการมอบรางวัลนะคะ award สำหรับดาราศิลปิน แล้วก็มากกว่านั้นก็คือเป็น The Best Costume Top ยี่สิบ นะคะสำหรับคนที่แต่งตัวเลิศหรูอลังการที่สุดใน ยี่สิบ รางวัลนะคะ แล้วก็จะมีรางวัลที่เรียกว่าเป็น award ในปีที่หนึ่งเพื่อจะส่งมอบต่อของปีถัดไปที่เราจะจัดงานที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้อีกค่ะ
อืม
เรียกเรียกว่าทุ่มทุนสร้างสุดๆเลยใช่ไหม
เรามากกว่าการทุ่มทุนคือความตั้งใจของเราเอง แล้วก็กลุ่มพันธมิตรนะคะ แล้วก็รวบรวบรวมรวมถึงแบบทีมสื่อ แล้วก็เป็นเพื่อนๆในเขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรในในทุกๆกลุ่มของพันธมิตรของเราอะค่ะค่ะ
อืมอย่างอาจินไตตั้งเป้าหมายในธุรกิจ entertainment ยังไงบ้างจะต้องไประดับไหนหรือว่าจะทำอะไรบ้าง
สำหรับขา part entertainment นะคะ เราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะไปอยู่ในพื้นที่นะคะ ก็คือใน top five นะคะภายในระยะเวลา สาม ปี แล้วก็มากกว่านั้นก็คือเราอยากเป็นเป็นบริษัทที่ สั่งสมผลงาน เรียกว่าเป็นการปลุกปั้นผลงานนะคะ เพื่อส่งต่อให้กับผู้คน แล้วก็ส่งมอบความสุขเหมือนคอนเซ็ปต์ของอาจินไตค่ะ เราเป็นพื้นที่ที่ให้โอกาสทั้งศิลปินเอง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราอยากจะให้ความสุขกับผู้คนที่เป็นท่านผู้ชมเองนะคะ แล้วก็รวมถึงแฟนคลับของศิลปินในสังกัดเราด้วยค่ะ
อ่ะอยากให้พูดถึงโปรเจกต์ในอนาคตที่เราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้โปรเจกต์ที่จะได้เห็นในไม่เรียกว่าอนาคต วันนี้เรามีการเดบิวต์ศิลปินพรุ่งนี้เลยนะคะ
พรุ่งนี้เลย
ก็วันนี้มีเดบิวต์ศิลปินในวงวงหนึ่งนะคะ ชื่อ แซด ยี่สิบสอง แล้วก็เขาจะมีการเปิดตัวให้เห็นฝีไม้ลายมือกันบนเวทีนะคะ แล้วก็ หนังซีรีส์ที่เรียกว่าเราเนี่ยร่วมทำทุนสร้างร่วมกับญี่ปุ่นเองนะคะ เป็นพันธมิตรของเรา แล้วก็จะมีการ on ใน Workpoint ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ตอนช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะของ Workpoint แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าเป็น The To Love Reality นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ปั้นศิลปินที่เป็น Gen Y ที่เป็นที่นิยมในณตอนนี้อยู่อะค่ะ
แล้วก็มีการจัดประกวดด้วย
อ๋อ แล้วก็มีงานด้าน ซี เอส อาร์ นะคะ ที่เรียกว่าปีนี้นะคะ อาจินไตไทยแลนด์ค่ะ เป็นเจ้าภาพนะคะ ในการสนับสนุนการจัดงานสำหรับคนหูหนวกทั่วโลกนะคะ ก็ตอนนี้มี register มาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะคะ ก็จะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ แล้วก็รอบ final จะอยู่ที่วันที่ สาม ธันวาคม ก็เรียนเชิญพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากบริษัทเราน้องใหม่แต่ไฟแรงมีครบทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ลิซ่าอยากจะขอพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้กับสื่อแล้วก็ น้องๆที่อยู่ในสังกัดนะคะ ในบริษัทในเครือทั้งหมดนะคะ เราเป็นบริษัทที่น้องใหม่ แต่เรามีความตั้งใจมากๆ ทั้งตัวลิซ่าเอง แล้วก็รวมทั้งเด็กศิลปินในสังกัดค่ะ เราฝึกฝน แล้วก็เราตั้งใจจริงๆในการรังสรรค์ผลงานของทุกๆ part แล้วก็อยากจะให้ผลงานของเราเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ของสังคมทุกภาคส่วนเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ